สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบรายงานยอดขาย อัพเซล ซึ่งรายงานจะแสดงจำนวนคำสั่งซื้อ จำนวนคำสั่งซื้อที่อัพเซลสำเร็จ และอัพเซลไม่สำเร็จ รวมถึงยอดขายปกติและยอดขายอัพเซล เพื่อให้ร้านค้าเปรียบเทียบยอดขายอัพเซลกับยอดขายปกติได้อย่างชัดเจนและสะดวกมากยิ่งขึ้น และยังแสดงยอดขายของพนักงานอัพเซลเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับนำไปคิดค่าคอมมิชชั่นได้อีกด้วยค่ะ วิธีการตรวจสอบยอดขายอัพเซล ไปที่เมนูรายงาน หัวข้อคำสั่งซื้อ เลือกรายงานยอดขายอัพเซล ในส่วนแรกระยะเวลา ร้านค้าสามารถกรองตามระยะเวลาตามต้องการได้ หลังจากนั้นกดยืนยันได้เลยค่ะ ทางร้านค้าสามารถกรองตามวันที่สั่งซื้อ นั่นก็คือจะเป็นวันที่สร้างคำสั่งซื้อ หรือกรองตามวันที่อัพเซลก็จะเป็นวันที่ทำการอัพเซลสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั่นเองค่ะ จากตัวอย่างในกรณีที่ต้องการตรวจสอบยอดขายอัพเซลของเดือนที่แล้ว ก็สามารถเลือกเป็นเดือนที่แล้วได้เลยค่ะ และเลือกวันที่อัพเซลได้นะคะ รายงานจะแสดงจำนวนคำสั่งซื้อ จำนวนคำสั่งซื้อที่อัพเซลสำเร็จ จำนวนคำสั่งซื้อที่อัพเซลไม่สำเร็จ ยอดขายปกติ และยอดขายอัพเซลตามระยะเวลาที่กรองไว้ด้านบน ช่องยอดขายอัพเซลจะแสดงยอดที่อัพเซลสำเร็จเท่านั้นนะคะ ถัดลงมายอดขายอัพเซลในแต่ละวันจะแสดงแท่งกราฟ โดยแบ่งยอดขายปกติกับยอดขายอัพเซลและแบ่งตามสีเพื่อให้สามารถตรวจสอบได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และเมื่อนำเมาส์ไปชี้ที่แท่งกราฟ จะแสดงรายละเอียดยอดขายภายในวันนั้นๆ ลักษณะนี้ค่ะ ถัดลงมาหน้าจอจะแสดงยอดขายรวมทั้งหมดเป็นพายกราฟ โดยจะแบ่งยอดขายปกติและยอดขายอัพเซลออกจากกัน และจะแสดงยอดขายเป็นเปอร์เซ็นต์ตามหน้าจอ เมื่อนำเมาส์ไปชี้ที่พายกราฟ จะแสดงจำนวนยอดขายขึ้นมาให้ลักษณะนี้ค่ะ และยังแสดงยอดขายทั้งหมด ยอดขายปกติ ยอดขายอัพเซล ค่าจัดส่ง ส่วนลด และยอดสุทธิอีกด้วยค่ะ ทางด้านขวามือจะแสดง 10 อันดับพนักงานขายอัพเซล โดยเรียงลำดับพนักงานที่อัพเซลได้มากที่สุดตามลำดับ เมื่อนำเมาส์ไปชี้ที่แท่งกราฟ จะแสดงอันดับของพนักงานที่อัพเซล ยอดขายอัพเซล จำนวนคำสั่งซื้อ และจำนวนคำสั่งซื้อที่อัพเซลสำเร็จ ลักษณะนี้เลยค่ะ สำหรับด้านล่างจะแสดงรายการอันดับของพนักงานไว้ให้ โดยเรียงจากอันดับที่ 1 พร้อมแสดงจำนวนคำสั่งซื้อ จำนวนคำสั่งซื้อที่อัพเซลสำเร็จ จำนวนคำสั่งซื้อที่อัพเซลไม่สำเร็จ และยอดขายอัพเซลของพนักงานแต่ละคนค่ะ สำหรับรายงานยอดขายอัพเซลจะไม่รวมคำสั่งซื้อที่ยกเลิกนะคะ และนี่ก็เป็นรายงานยอดขาย อัพเซล บนระบบ Gosell ของเราค่ะ หากใครไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ